ครับพี่น้องสวัสดีครับผมพบกับสวนเกษตรบ่าวนนท์นี่คือเก่านะครับพี่น้อง กะสิพาพี่น้องมาชมสวนเกษตรบ่าวนนท์ต่อนะครับหลังจากชุดที่218กะได้ถ่ายไปบางช่วงที่ยังบ่ทันหมดนะครับพี่น้อง เนี่ย พาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้ไผ่บงหวานได้นี่ เนี่ยครับหน่อไม้ไผ่บงหวานมันขึ้นกอแล้วครับเพราะว่าบ่ได้เอาไปกินดอก พี่น้องเบิ่งดูขึ้นมาคู่กันลองซองอยู่ อยากครับ เห็นบ่ คู่กันลองซองอยู่พี่น้อง ถ้ามันขุดแต่กำลังแซ่บได้เลยนี่ กำลังหวาน ไผ่บงผึ้งหวานนะครับผมกินดิบได้นะครับ กินดิบได้นี่แหละครับปลูกไว้ตรงเขตแดนนะครับพี่น้อง ก็กันน้ำเนาะใช้รากมันยึด อู้ สอนพี่น้อง4 หนอ5 หนอ6 หนอเลยครับก่อนี้ เวลากระปลูกไว้ตรงเขตแดนครับผมมีอยู่3กอที่บ่เอาไปกินเนี่ยเพราะหยังที่พี่น้องอยากขยายพันธุ์แหม บ่าวนนท์ว่าสิขยายพันธุ์มันสันเดก็เลยบ่ทันได้เอาไปกินดอก แต่ว่าก่อนนี้สิออกที่หลังหมู่อยู่ดอกพี่น้อง ก่อนนี้สิออกที่หลังหมู่อยู่ มี3กอแหละพี่น้องนี่กอหนึ่ง ครับกอนี้ก็ขึ้นกอหมดแล้วพี่น้องเห็นบ่ ขึ้นกอหมดแล้ว ดิดกิ่งมันแล้วนะครับ ก็เอาไว้พี่น้องพุ่นน่ะกำลังออกพี่น้องเห็นบ่ นี่ เห็นปลายเขี้ยวบ่าวนนท์บ่นั่น กำลังออกพี่น้องกำลังออกหลาย ฝนมาไปปล่อยจังซี่ก็แตกหน่อแตกกอขึ้น อยากเอาพันธุ์มันพี่น้องเดี๋ยวสิตอนพันธุ์มัน สิตอนพันธุ์มันไว้ก่อนเพราะว่า ยังบ่ทันได้กินดอกอยากอยู่พี่น้องอยากอยู่ก็บ่กินดอกไปเอาหน่อไม้ ป่ามากินเอา <laughs> แต่มันแซ่บมันแซ่บอีหลีพี่น้องได้ไปกินบ้านหมู่แล้วนี่ก็เอามาจากบ้านหมู่แล้วพี่น้อง เอามาปลูก นี่ปีที่2แล้วล่ะ ก็ปลูกแบบธรรมชาตินะครับบ่ได้รดน้ำบ่ได้หยังนะครับก็ ฟ้าฝนธรรมชาติเลยนะครับก็ปลูกไว้ข้างรั้วข้างริมรั้วนะครับ ละ แต่ก็พยายามสิสางก่อแต่งกิ่งเขาอยู่เรื่อยๆนะพี่น้องบ่ให้เขา บอกง่ายๆบ่ให้รกวางซั่นเถาะ ปื้ยสะอ่อนสองหน่อนี่พี่น้องมึงดู หน่อส่ำแขนนี่ล่ะ ขึ้นเฮียงกันลองส่องอยู่พี่น้อง เบิ่งดู บ่มาเบิ่งสองมื้อเด้ ก่อนหน้านั้นบ่าวนนท์มาอยู่ หน่อไม้กอเดียวกันเด้พี่น้อง เทียบมาแยกออกเป็นสามกอนี่ จริงๆ แยกเป็นสี่กอ แต่ว่ากอหนึ่งบ่ติด แยกเป็นสี่กอ นี่ล่ะครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งกิมซุง กิมซุงนะครับพี่น้อง ก็ปลูกไว้ข้างฮั้วกันละ กิมซุงนี่ป้าเพิ่นเอามาให้ปลูกนะครับ ป้าเพิ่นเอามาให้ปลูก เพิ่นเอามาให้ก็เลยปลูกซื่อๆ ดอกพี่น้อง โอ้ กำลังสิมีหน่อคือกันพุ้นน่ะพี่น้อง เห็นหน่อบ่ กำลังมีหน่อ เอาเกิดมาหลายเอ้ย เดี๋ยวได้อยู่ได้กิน จะได้ซื้อได้หาเพิ่น หมู่มาเพื่อนมาก็สิได้เยี่ยมยาม เอาไปต้อนไป แตกตาหลายแต่พี่น้อง มึงดูพุ้นน่ะ เพี้ย พุ้นทางในพุ้นพี่น้อง เอ้ย เห็นบ่พุ้นทางในพุ้น พุ้น พุ้นตารางพุ้นครับ แตกตาแตกหน่อขึ้นหลาย มันเป็นดินแบบธรรมชาตินะครับ ก็ได้เกิดประมาณนี้ล่ะ กินบ่อดบ่อยากดอกพี่น้อง บัดนี้ อยากกินหยังก็ได้กิน อยากกินหน่อไม้ก็ได้กิน ครับ มีหลายอยู่ ปลูกไว้นะครับ ละลำไยละหลายนี่ก็อยู่ประมาณ 2 ปีส่ำกันล่ะครับ พร้อมมาปลูกพร้อมกันนะครับ แต่ว่าสิลิดกิ่งเขาออกอยู่ดอก นี่ล่ะปลูกไว้นำฮั้วนำฮาว อันนี้ก็เป็นสะตอแต่บ่ติดดอกครับ มาทางนี้ก็เป็นของหมู่เพิ่นนะครับพี่น้อง ของเพิ่นจะเป็นหน่อหลายอยู่ พุ้นครับ หน่อไม้เพิ่น แตกหน่อหลายอยู่ครับพี่น้อง ทุเรียนผมก็เลยตายหมด ต้นไผ่มาปกคลุมมัน ทุเรียนบ่รอดดอกครับพี่น้อง ต้นไผ่มาคลุมมัน เดี๋ยวพาไปเบิ่งแก้วมังกร แก้วมังกรไต้หวันพี่น้อง แก้วมังกรไต้หวัน เป็นหน่วยหลายกันเด้อพี่น้อง แก้วมังกรไต้หวัน เนี่ยครับ สุกแล้วบ่ทันได้มาเก็บ เดี๋ยวสิมาเก็บอยู่ครับพี่น้องนี่ เนี่ย โอ้ ฝั่งทางนี้สุกเยอะแล้วนี่ แก้วมังกรสุกเยอะแล้ว เดี๋ยวสิมาเก็บอยู่ครับพี่น้อง เฮ้ย เป็นเยอะเหมือนกันเนาะ ดูครับลูกแดงๆ แดงๆ สีสวย คุณครับ สีสวยมาก แล้วก็เป็นดอกตุ่มๆ ก็กำลังเยอะเลยนะครับ เป็นดอก เนี่ยครับ เป็นดอก ดอกเขาสีงามๆ ดอกพี่น้อง เนี่ย เป็นหน่วย กำลังจะโตเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นของพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งนะครับ เป็นแก้วมังกรอีกพันธุ์หนึ่ง ซึ่งก็มีสีสันสวยงามเหมือนกัน โอ้ หลายๆ พี่น้อง เดี๋ยวสิมาเก็บอยู่ โอ้ย <laughs> พี้อยู่พี้ก็เป็นพี่น้อง พุ้น เทิงต้นไม้ต้นมะกอกพุ้นเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีก ฝั่งนี้เป็นมะกอกนะครับพี่น้อง มะกอก มะกอกฝรั่ง พอเก็บแล้วล่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ หลายแล้ว หลายอยู่เด้ เนี่ย หน่วยใหญ่อยู่ พอเก็บแล้วพี่น้อง ฝั่งทางนี้พอเก็บแล้ว มาดูหน่วยสิพี่น้อง หน่วยใหญ่บ่ เพีย พอเก็บแล้ว พอเก็บแล้วพี่น้อง หลายแล้ว ได้จัก 10 โล 15 โลเด้ครับพี่น้องนี่ ประมาณนี้เขาสิเก็บแล้ว เนี่ย สิหน่วยใหญ่แล้วพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้เป็นมะกอกน้ำหรือมะกอกฝรั่งเนาะ ก็มาไปกินส้ม กินกับเกลือ นี่ครับ เอาไปกินกับเกลือ พี่น้อง มันใหญ่ละ ลูกมันโตแล้วครับ ลูกโตแล้ว ลูกโตและแก่แล้ว เนี่ยครับ โอ้ย หลายหลายพี่น้อง หลายหลายหลายอยู่แก พุ้นครับ หลายอยู่ อันนี้บ่ได้ฉีดยา บ่ได้เฮ็ดหยังเด้พี่น้อง ก็ปลูกไว้เนาะ ปลูกไว้ ไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ทำอะไรเลย นี่คือต้นเดียวนะ ข้างล่างก็มี เดี๋ยวไปดูข้างบน ดูข้างบนอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้จะเป็นต้นที่ใหญ่มาก ปีที่แล้วต้นนี้ได้เยอะมาก แต่กิ่งนี้เขาจะตายเพราะว่าเขาอยู่ใต้ต้นมะพร้าว ปีนี้ก็จะเป็นทีหลัง แต่ก็มีลูกอยู่นะครับเนี่ย ปรอมแปรมพี่น้อง แต่คันเป็นลูกใหญ่มากมันก็หลายอยู่ มันก็ดกอยู่ เพียครับ ฝนมันตกดูโพดพี่น้อง มันก็เลยเป็นประมาณนี้ ฝนมันตกบ่อย ฝั่งทางนี้ก็เป็นบักพร้าวเนี่ยครับ บักพร้าวน้ำหอม ก็มีกินเรื่อยๆเนาะ อันนี้หนูหรืออะไรมาทำรังเนี่ย ฮะ หนูหรืออะไรมาทำรังเนี่ย คาดว่าน่าจะเป็นหนู อุ้ย เดี๋ยวต้องฉีดยายอดมะพร้าวละ ด้วงมาเจาะละ เห็นแล้ว นี่แหละครับ สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ในนี้ก็เป็นบ่อที่ใส่รดน้ำพวกเงาะผลไม้ต่างๆนะครับ กะปีนี้กะน้ำเหลือ แต่ว่าปีหน้าผมบ่แน่ใจว่าน้ำสิพอใช้บ่ เพราะว่าฝนตกมาบ่ได้น้ำเลยครับพี่น้อง ฝนตกไม่ได้น้ำเลย ไม่รู้ว่าน้ำจะพอรดหรือเปล่าปีนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอย่างอื่นต่อครับ